งใจว่าเฮาคงสิได้ร่วมมือกันอย่างจริงจังและจริงใจ
Until
เอาละขอให้โชคดีทุกๆคนครับให้ฮิตเลอร์โอ้ขอโทษครับ
Gentlemen.
เอาละ คุณสุภาพบุรุษทั้งหลายเฮาถึงเวลาแล้วที่ต้องร่วมมือซอยเหลือกัน อ่ะกินขนมซะก่อนเพื่อเป็นการเสี่ยงทาย ไผมีเหรียญอยู่ในขนมผู้นั้นสิได้ไปทำงาน เอาละสุภาพบุรุษทั้งหลายผมเป็นคนพ่อเหรียญผมควรสิไปจัดการ อ้าวเป็นยังคือยัง3 เหรียญบัดนั้น เป็นยังคือมีหลายเหรียญแต่โต
เป็นโครงการที่เฮ็ดเอาไว้ค่ะมีคนแกล้งกันค่ะแสดงว่ามีความจริงใจกันแท้ ใส่กระเป๋าไว้ก่อนแววเอาละตอนนี้นะที่เอาเหรียญใส่มาทุกอันทุกอันก็เพราะว่าต้องการอยากสิฮู้ว่าไผน่ะมีการเอาเปรียบซึ่งกันและกันค่ะ
อ๋อแบบนี้เองบ่แสดงว่าหมู่เฮาทั้งหมดนี่ก็ยังไม่มีการลักกันปองดองกันที่แท้จริงเรางานมันสิเจริญรุดหน้าได้จังได